เป็นเหตุให้ได้พบปัญจวัคคีย์ เมื่อพบแล้วพระองค์ก็ทรงแสดง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หนึ่งในนั้นก็คือปัญจวัคคีย์ผู้เป็นหัวหน้าหรือฤาษีห้าตน นั่งฟังธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงให้เราฟัง แค่ครั้งเดียว โกณฑัญญะ ก็ได้รู้ตาม เข้าสู่กระแส เหมือนว่าวที่ติดลมบน จะไม่ตกลงมาข้างล่าง ด้วยแรงลมที่อยู่ข้างบนหรือชั้นบรรยากาศ เรียกว่าโสดาบัน ผู้ติดกระแสที่จะพัฒนาการไปข้างหน้า เนี่ยนั่งฟังด้วยกันแท้ๆทั้งห้าองค์ห้าตน ก็คือท่านตั้งใจฟัง พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าสุดสู้สร้างละพเตปัญญัง การตั้งใจฟังหรือฟังด้วยดีหมายถึงตั้งใจฟัง ไม่ได้สักแต่ว่า ตั้งใจคือเอาใจฟัง เสียงที่กระทบ มาทางหูแล้วเรามาคิด พินิจพิเคราะห์ที่ใจ จุดนี้เองที่ทำให้เราได้ เข้าใจใน พระพุทธศาสนาที่แท้จริงว่า พระพุทธเจ้านั้นทรงให้ความสำคัญคือใจ ทรงให้ความสำคัญ ให้ดูแลเรื่องใจหรือเรื่องจิต บางครั้งก็ใช้คำว่าจิตบางครั้งก็ใช้คำว่าใจ แยกออกเป็นนาม กับเป็นอาการของจิตของใจ สรุปแล้วก็คืออันเดียวกันระหว่างจิตกับใจ เป็นเพียงในเรื่องของภาษาเท่านั้นเอง ก็มาเปรียบเทียบกับเราว่า ทุกๆเช้าที่เราก่อนที่จะได้ออกรับบิณฑบาต เจ้าหน้าที่ก็จะได้เปิดเสียง ธรรมคีตา บทสวด เข้ากับดนตรี ทำนองภารตยม หรือทำนองอินเดีย ซึ่งคนอินเดียเขาร้อง ขับเพลง บทสวดบทพระบาลี เราฟังทุกวันทุกวัน วันละหลายรอบ แล้วเราเข้าใจ รู้แจ้งเห็นจริงหรือเปล่า ต่างจากที่ท่านพระโกณฑัญญะฟัง หรือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในฟังแค่ครั้งเดียวรอบเดียว นี่ก็คือพื้นฐานของด้านจิต หรือบุญบารมี ที่เราสั่งสมมา ความจริงนั้นพระพุทธวจนะทั้งหมดทั้งมวลนั้น จะต้องประกอบด้วยจิตเจตสิกรูปนิพพาน หรือจะรวมลงในอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่รวมลงในอริยสัจสี่หรือ องค์ประกอบของสภาวธรรมแล้ว ผู้ฟังนั้นไม่สามารถที่จะได้บรรลุตาม อย่างกรณีเช่น อัครสาวกพระสารีบุตรโมคคัลลานะหรืออุปติสสะกับโกลิตะ ได้ฟังบทพระคาถาแค่บทเดียวจากพระอัสสชิเถระ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ ฟังแค่บทเดียวคาถาเดียว ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคล นี่ก็หมายความว่า สิ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ ในบทคาถาในบทบาลีนั้นจะต้องรวม ลงในสภาวธรรมหรือรวมลงในอริยสัจสี่ สุดแท้แต่ว่าเราจะใช้ นัยยะหรือนัยยะ นัยยะคือนัยยะที่จะต้องตีความที่จะต้องคิด มีตั้ง21 22ประการ เป็นการตีความหรือเป็นแนวคิดที่ อาจารย์ผู้แต่งคัมภีร์ในชั้นหลังนั้นได้กำหนดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม การฟังหรือการตั้งใจฟังนั้น ฟังธรรมะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งหลาย ตั้งแต่มีโครงการมาต่อเนื่องมา ตั้งแต่ยุคแรกจนกระทั่งบัดนี้ เราก็ฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ต่างๆหรือกลับ จากวัดไปที่บ้านที่ห้องในรถก็อาจจะเปิดฟังก็ยังได้ เพราะนั้นการฟังนี่ทำให้เราเกิดความเข้าใจ ในเนื้อหาในภาคทฤษฎี แต่นี้เราลงมือมาปฏิบัตินำองค์ความรู้นั้นมาปฏิบัติ เพื่อกำหนดจดจำบางครั้งเมื่อจิตของเราสงบแล้วจะพูดจะตะโกนจะสวดจะมีเสียงอะไรอึกกระทึกกระทึกอึกกระทึกคึกโครมอะไรต่างๆเราผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วจะไม่หวั่นไหว ถามว่าได้ยินไม่ได้ยิน ได้ยินได้รับรู้ หนาวร้อนหิวกระหายได้ยินเสียงที่มากระทบ แต่ดวงจิตหรือจิตดวงนั้นที่เรากำหนดเป็นสมาธิแล้วเขาจะไม่ใส่ใจ ท่านจึงใช้คำว่าได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เห็นสักแต่ว่าเห็น เพราะนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายจงเข้าถึงคำว่าสักแต่ว่า จุดกึ่งกลางแล้วว่าสักแต่ว่านี่มันหมายถึงอะไร ถ้าเราไปใส่ใจแสดงว่าองค์ความรู้หรือวิญญาณวิญญาณะตอนนั้นแปลว่ารู้ ตาเห็นรูปเกิดความรู้ขึ้นก็เป็นจักขุวิญญาณ ความรู้ทางตา รู้เลยว่ารูปนี้เป็นอย่างไรหูก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม เราได้เข้าใจแล้ว แล้วก็ นำองค์เอาความรู้ต่างๆมา พัฒนาจิต ผู้มีปัญญา ก็คือหมายถึงท่านทั้งหลายนี่แหละผู้มีปัญญา ก็ควรที่จะรู้วิธีการ อบรมจิต พัฒนาจิตทำให้จิตนั้น เกิดสมาธิภาวนา